สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ออกเวลาออกเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลุ้นกันนะครับ เมื่อวานนี้เข้าบอ ไม่เข้าเนาะ เมื่อวานนี้เข้าไหม ให้หนึ่งกับสอง มาหนึ่งสามเหรอ อืม ครับ อ๋อโอเคครับอืม วันนี้ก็ไปต่อนะอ๋อครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเรามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้ มีอะไรบ้างนะครับ สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับลาวสตาร์เด่นห้ากับหกนะห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับขอเน้นที่เก้ากับศูนย์นะ ห้าเก้าหกเก้านะครับ ห้าเก้าหกเก้า ห้าศูนย์หกศูนย์ ตัวรองก็คือห้าหนึ่งหกหนึ่ง ห้าสองหกสองนะครับตัวรองนะครับสามนี้นะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับครับสามนี้ครับ <coughs> เด่นเด่น เด่นห้ากับหกนะ ห้ากับหกส่วนตัวเน้นก็เน้นที่ข้างบนนี้นะครับเก้ากับศูนย์นะเก้ากับศูนย์นะครับสามนี้นะครับข้างล่างนี่ชุดวินนะใครชอบวินก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ ตามนี้ครับ ส่วนห้ากับหกอะไรเด่นมาดูกันเดี๋ยวกัน ขอเน้นที่หกนะ เน้นที่หกนะครับเน้นที่หกหกทั้งแถบเลยเนี่ย หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองนะครับตามนี้นะครับไปกลับด้วยนะครับสำหรับนักรูดนักวิ่งก็เน้นที่หกนะครับเน้นที่หกเลยครับตามนี้นะครับส่วนห้าใครชอบก็จัดไปนะครับครับ ครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครับขอบพระคุณมากๆขอให้ท่านโชคดีโชคดีไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับอ่าตามนี้นะครับขอให้มาบนมาล่างเนาะวันนี้เนาะ อ่าเด้งๆเลยนะครับโชคดีโชคดีครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ